สวัสดีค่ะ ช่องจูน Western Australia กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องจูน Western Australia นะคะ
ค่ะจูนค่ะจากเจลาตันนะคะ วันนี้นะคะ จูนจะทำอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ วันนี้นะคะเมนูของจูนนะคะก็คือต้มยำปลาแมคราคอลค่ะ อันนี้เป็นปลาที่ซื้อมาจากช่อง freeze นะคะ สังเกตตานะคะ ตาก็ยังค่อนข้างสดใสอยู่เลยนะคะ อันนี้ล้างน้ำแล้วก็ เตรียมที่จะทำต้มยำนะคะ แล้วก็จูนก็มีนี่เลยค่ะ เห็ดรวมมิตรนะคะ แล้วก็ ข่า นะคะข่านี่เป็นข่าแช่น้ำเกลือนะคะ มาจากประเทศไทยค่ะ มีทั้งข่าแช่แข็งด้วยนะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศค่ะ แล้วก็หอมแดงค่ะ ส่วน ตะไคร้ใบมะกรูดพริกขี้หนูนะคะ แล้วก็ใบตั้งโอนะคะ กับต้นหอมนะคะ เดี๋ยวเราไปที่สวนหลังบ้านกันเลยค่ะ
ค่ะ เรามาดูต้นตะไคร้นะคะ อาจจะไม่ ใหญ่มากนะคะ แล้วก็ไม่ healthy มากนะคะ เพราะว่าเป็นต้นตะไคร้ ที่หลายปีแล้วนะคะ จูนก็ซื้อตะไคร้ใหม่เพื่อที่จะปลูกใหม่นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ ยังสามารถที่จะใช้มาทำอาหารได้นะคะ ก็ทำถ้วยหนึ่งก็ไม่ต้องเยอะนะคะ นี่ค่ะมะละกอค่ะ จูนก็ซื้อมะละกอมาปลูกนะคะคาริก้านะคะ และนี่ก็อีกต้นหนึ่งค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บใบมะกรูดกันเลยค่ะ
ค่ะ
ก่อนที่จะไปถึงใบมะกรูดนะคะ ก็ผ่าน ชุมชนของน้องมะละกอนะคะ แล้วก็กระเจี๊ยบค่ะ นะคะ ก็นี่พริกนะคะ ก็ซื้อมาตอนที่เขา ใหญ่แล้วนะคะ อันนี้พริกเราแดดร้อนมากนะคะ ก็เลยแห้งนะคะ ค่ะ อันนี้น้องมะละกอค่ะ นี่ก็ต้นมะกรูดนะคะ ยังเล็กอยู่นะคะ จูนซื้อไว้3ต้นต้นเล็กๆเนี่ยนะคะ ดูสิคะเขาให้ใบเยอะเลยค่ะ ใบก็ออกมาเป็นกิ่งก้านสาขานั้นนะคะ มีน้องใหม่ออกมาแล้วนะคะ ก็เด็ดไปเท่าที่จำเป็นค่ะ มะกรูดตะไคร้ค่ะ ค่ะได้ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วนี่ก็เป็น พริกสดค่ะ พริกนี่นะคะ สดแล้วก็อร่อยค่ะ เม็ดเล็กเนี่ยนะคะ แต่ว่าเผ็ดชื่นใจเลยค่ะ ด้านข้างนี้นะคะ ก็เป็นต้นมะละกอนะคะ ต้นนี้นะคะถูกใจมากเลยนะคะ เคยไปเมืองไทยนะคะ อยากได้พันธุ์ที่เขาห้อยย้อยนะคะ
ค่ะผักชีใบใหญ่นะคะ
ต้นไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ ก็เลยถอนออกมาเลยนะคะ ค่ะ และนี่ค่ะ อันนี้เป็นน้องต้นหอมนะคะ ก็จูนเอาหัวหอมเล็ก ๆนะคะ ปักลงไปค่ะ แล้วเขาก็ขึ้นมาแล้วค่ะ นิดเดียวเองนะคะ ยังไงก็น้องหอมจ๋า ขอไปทำต้มยำหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าเราตัดอย่างนี้นะคะ แล้วเขาก็จะขึ้นมาใหม่ค่ะ ค่ะเอานิดหน่อยค่ะ สำหรับต้มยำถ้วยหนึ่ง โอเคค่ะ
หลังจากที่ไปเก็บผักมาจากที่สวนหลังบ้านนะคะ
ก็ได้ผักจาก
เพื่อที่จะมาทำต้มยำปลาทูค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็มี ข่านะคะข่าตะไคร้ ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็หัวหอมนะคะมะเขือเทศนะคะเห็ดรวมมิตรนะคะ แล้วก็ใบผักชีใบใหญ่นะคะแล้วก็ต้นหอมค่ะพริกขี้หนูสดๆนะคะแล้วก็มะนาวค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ ต้องขอบคุณ น้องผักสวนหลังบ้านนะคะเพราะว่าเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วค่ะ 3-4 วันเลยค่ะอากาศร้อนมากเลยค่ะ42 องศาค่ะ คือร้อนขนาดว่า ใบเนี่ยนะคะแห้งเลยนะคะก็สังเกตน้องนะคะเนี่ยค่ะใบแห้งเลยนะคะแต่แห้งนี่ดีนะคะเพราะว่าปกติแล้วเวลาทำน้ำชาก็ต้องแห้งใช่ไหมคะมาทำน้ำชาจูนก็ใช้พันเอานะคะแล้วก็ใบนี่ก็เอาไปใส่ในต้มยำค่ะ นะคะ วันนี้นะคะก็จะทำต้มยำปลาทูเพื่อเป็นอาหารสุขภาพกันค่ะ
ขั้นตอนของวิธีทำ ต้มยำปลาทูนะคะจูนก็ ใส่น้ำ สะอาดนะคะแล้วก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะแล้วก็หัวหอมแดงนะคะ จากนั้นก็ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ ขั้นตอนนี้แล้วแต่เลยนะคะว่า ใครจะชอบใส่อะไรก่อนหลังนะคะแต่ในส่วนตัวแล้วเนี่ยนะคะจูนไม่ได้เป็นคนทำอาหารเก่งนะคะแต่เป็นคนที่ชอบทำอาหารเพื่อสุขภาพค่ะ แล้วก็เครื่องปรุงนะคะตอนนี้จูนตัดเครื่องปรุงออกหน่อยนะคะเพราะว่าปกติจูนจะใส่น้ำปลานะคะแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะแล้วก็แม็กกี้แล้วก็น้ำมันหอยนะคะตอนนี้นะคะจูนก็จะใช้ นี่อย่างเดียวเลยค่ะ ซีอิ๊วขาวอย่างเดียวเลยนะคะซีอิ๊วขาวเจนะคะ เพราะว่ามีปลาแล้วนะคะก็ไม่ต้องใส่น้ำปลานะคะ ใส่ไปนิดหน่อยนะคะพยายามทานรสชาติธรรมชาติให้มากที่สุดนะคะ จากนั้นนะคะก็ ปิดฝาหน่อยนะคะ ค่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะเวลา เขาเดือดแล้วนะคะฝาก็จะหมุนรอบค่ะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันใหม่ค่ะ
ค่ะหลังจากต้มไปสักพักนะคะฝาก็เริ่มหมุนได้แล้วนะคะ
นี่เลยค่ะ จุนก็จะมาใส่ ผักนะคะปกติแล้วถ้ามีรากผักชีก็ใส่รากผักชีได้นะคะนี่จุนก็มี ผักชีที่ หั่นไว้แล้วนะคะ อยู่ใกล้อยู่ตรงโคนผักชีนะคะไม่เพราะว่ารากเอาไปตำสามเกลอไปแล้วนะคะค่ะจากนั้นก็ใส่ปลานะคะ ค่ะ ปลานี่ค่อยใส่สุดท้ายแล้วห้ามคนนะคะขอโทษนะคะใส่เห็ดไปก่อนเลยนะคะนี่เลยค่ะเห็ดนะคะ
แล้วก็ค่ะได้ยินเสียงน้ำเดือดนะคะแล้วฝาก็หมุนรอบแล้วนะคะ ก็แสดงว่าสุกแล้วนะคะค่ะเรามาดูกันเลยค่ะ โอ้โหปลาน่าทานค่ะตะกี้วิ่งไปเก็บ สะระแหน่มานะคะสดๆเลยนะคะค่ะจากนั้นก็ปิดไฟเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เราก็จับ น้องปลามาเรียง ในถ้วยนะคะ นี่เลยค่ะ น้องปลาทู ร้อนเลยนะคะอุ้ย <laughs> โอเคค่ะ แล้วก็ ใส่ผัก เพราะว่าน้ำเนี่ยจะได้ทำให้น้องปลาสุก แบบ 100% เลยนะคะก็เลยเอาน้องไว้ข้างใต้นะคะและนี่เลยค่ะเราก็มาใส่ ผักสดๆเลยนะคะ มิ้นท์นะคะสะระแหน่นะคะแล้วก็ ต้นหอมนะคะแล้วก็ ผักชีใบใหญ่ค่ะแล้วก็บีบมะนาวใส่ค่ะ ค่ะต้มยำปลาทูค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเรามาชิมกันเลยนะคะ โอ้โหเนื้อปลาทูสดดูสดมากเลยค่ะ เห็ดหน่อยนะคะ มีเห็ดหลายอย่าง นี่โอ้ คนไทยหิวแล้วค่ะ <laughs> ค่ะแล้วก็ผัก สดๆจากที่สวนเลยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ ขอชิมน้ำแกงก่อนนะคะ น้ำต้มยำก่อนนะคะ รู้สึกว่า หอมเครื่องเทศนะคะหอมสมุนไพรนะคะแล้วก็รู้สึกว่าสดชื่นนะคะสดชื่นเดี๋ยวเรามาทานปลากันนะคะ นี่เลยค่ะ ว่าเนื้อปลาเป็นไง คิดถึงปลาทูบ้านเราจังเลยค่ะ <laughs> ทานอาหารเพื่อสุขภาพกันนะคะส่งความสุขให้ทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามช่อง JuneWesternAustralia กดกระดิ่งกด Subscribe ให้ช่อง JuneWesternAustralia ในการทำคลิปครั้งต่อไปนะคะ